สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross ออกกับ Cross ออก Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี พี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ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  และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ rov Info วิธีจบบ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มาเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ gameplay กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้มาจาก Official นะ พออ่านแล้วมันใช่เลยอ่ะ คุณเคยเป็นหรือไม่ เล่นเกมมาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีตึงเกิน จบบ้านไม่ได้สักทีหนึ่ง วันนี้นะครับก็จะมี สาม วิธีในการจบบ้านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยอยากจะให้เอาข้อมูลนี้ไปปรับใช้กับสถานการณ์ในเกม เราจะได้ไม่ต้องตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนะ เกมหนึ่งครึ่งชั่วโมงไม่ไหวนะสำหรับ Arena of Valor นะฮะ ซึ่งก่อนจะไปวิธีจบบ้านทั้ง สาม แบบเนี่ยขออนุญาตแนะนำข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ creep wave กันก่อน ข้อแรก creep wave เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ทำลายป้อมฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าเมื่อ creep wave เข้าไปที่บริเวณป้อมเนี่ยมันจะลดการป้องกันแล้วก็รับ damage ไว้ทำให้เราเนี่ยเข้าไปซอยป้อมได้นั่นเอง ข้อสองนะครับการเดินของ creep wave ซึ่ง creep wave เนี่ยจะเดินเป็นกลุ่มความเร็วเท่ากันทั้งสองฝ่ายไม่ว่า creep จะตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยความเร็วจะเท่าเดิมนะฮะดังนั้นการอ่าน creep wave อย่างง่ายก็คือ creep ฝั่งเราเดินไปถึงตรงไหน creep ฝั่งตรงข้ามจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งถ้าหากเราดูใน minimap เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเออเป็นภาพสะท้อนนั่นเอง และข้อสามนะครับการทำ creep wave ซึ่งการทำ creep wave เนี่ยหมายถึงการทำให้ creep wave เนี่ยใหญ่ขึ้นส่งผลให้อีกฝ่ายเนี่ยลำบากหรือใช้เวลาในการเคลียร์ creep มากขึ้นนั่นเองฮะและ creep wave ที่ใหญ่ก็ส่งผลให้ทำลายป้อมอีกฝ่ายได้เร็วขึ้นเออซึ่งการทำ creep wave เนี่ยทำได้หลายแบบนะยกตัวอย่างเช่นการสะสมรถถังสองคันในเลนตรงข้ามเพื่อที่หากจะไป fight เนี่ยรถถังสองคันสามารถทำให้ป้อมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแตกเร็วขึ้นนั่นเองหรือในกรณีแยกดันนะครับคือการทำให้ creep wave ทั้งสองเลนเข้าป้อมพร้อมกันเออการทำอย่างเงี้ยศัตรูก็ต้องตัดสินใจแล้วถูกป่าวว่าจะไปเคลียร์เลนไหนจะแบ่งคนยังไงเออทำให้เขาเล่นยากขึ้นกล่าวพื้นฐานของเรื่อง creep wave ไปแล้วคราวนี้เรามาดูคอนเทนต์ในวันนี้นะก็คือวิธีจบบ้านทั้งสามแบบนะเราไปดูที่แบบแรกกันก่อนนั่นก็คือเล่นแบบ สี่ หนึ่ง ให้ offlane แยกดันทำให้ creep เข้าพร้อมกันทั้งสองเลนซึ่งวิธีนี้เนี่ยต้องอาศัยทีมเวิร์กและทุกคนในทีมจะต้องรู้หน้าที่นะว่าตัวเองเนี่ยต้องทำอะไรเป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ได้ผลยอดเยี่ยมมันเป็นวิธีที่เราเห็นกันได้บ่อยในผู้เล่นระดับสูง pro player หรือในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆเออซึ่งวิธีนี้ก็ตามชื่อเลยก็ให้ offlane เนี่ยแยกไปดันเลนใดเลนหนึ่งส่วนตำแหน่งที่เหลือเนี่ยรวมกันอยู่กับ carry เพื่อตีป้อมซึ่งสิ่งสำคัญของแผนการ สี่ หนึ่ง นี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือสิ่งที่ทั้งทีมต้องเข้าใจและทำร่วมกันต้องเข้าใจก่อนนะว่าจุดประสงค์หลักคือการดันบ้านดังนั้นสิ่งที่ทั้งทีมต้องทำร่วมกันคือการทำ creep wave ให้มันเดินเป็นระนาบเดียวกันลองคิดตามได้เลยถ้าหากเราทำ creep wave ทั้งสองเลนตรงข้ามเนี่ยเดินพร้อมกันเนี่ยจะส่งผลให้ช่วยดันป้อมได้ง่ายขึ้นและทำให้อีกฝ่ายต้องเสียเวลามาเคลียร์ creep และต้องเลือกเลนใดเลนหนึ่งถูกปะหรือว่าถ้าเขาแยกสองเลนเนี่ยก็ต้องแบ่งคนมาซึ่งการทำ creep wave เนี่ยต้องดู minimap อย่างที่บอกต้องอ่านว่า creep wave เราเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเราจะทำยังไงให้ creep wave ทั้งสองเลนตรงข้ามเนี่ยมันเท่ากัน ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องทำเนียนด้วยนะ อย่าให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราเนี่ยกำลังใช้แผนนี้อยู่ ต้องมีสติแล้วก็ต้องดู minimap บ่อยๆด้วยนะ เช็คตำแหน่งของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเออเราไม่ได้เล่นกับ bot ดังนั้นต้องดูหน้างานจริงนะว่าอะไรยังไงนะฮะเพราะว่าถ้าหากอีกฝ่ายเขารู้ว่าเราจะทำอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะทำ creep wave ไปสวยเวอร์ขนาดไหนเนี่ยอีกฝ่ายก็อาจจะแก้ได้เออแผนที่อุตส่าห์เตรียมมาเนี่ยอาจจะเสียได้นะฮะส่วนที่ สอง ก็คือสิ่งที่ offlane ต้องสังเกตและปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น อย่างที่บอกว่าแผน สี่หนึ่ง เนี่ย offlane เนี่ยต้องแยกไปดันคนเดียวถูกปะซึ่งการไปคนเดียวเนี่ยเสี่ยงต่อการถูกรุมถูกดัก หรือถูกกันไม่ให้มาเติม fight อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งที่ offlane ต้องทำเนี่ยมี สอง อย่างนะครับอันแรกก็คือเฝ้าสังเกตว่าอีกฝ่ายเนี่ยทำอะไรกับ creep wave เราก่อนที่จะถึงป้อมชั้นในเนี่ยเราก็ดูเลยนะครับถ้าหากตัว damage อีกฝ่ายเนี่ยมาจัดการ creep wave คนเดียวเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย offlane สามารถจัดการ carry หรือ mage ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว หรือถ้าหากอีกฝ่ายเนี่ยมาเคลียร์ creep สองตัวอาจจะเป็น carry กับ support อย่างเงี้ยเราก็บอกเพื่อนเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีป้อมเลยหรือว่าแบบ fight ได้เลยเพราะว่าเราเนี่ยได้เปรียบเรื่องจำนวนคนนั่นเองเราไป fight ห้าสาม ฝั่งนู้นก็ได้เออต่อมานะครับสิ่งที่ offlane ต้องทำอย่างที่สองกรณีที่ขึ้นบ้านไปแล้ว มันจะมี offlane เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นครับที่สามารถตีป้อมได้โดยที่ไม่ถูกอีกฝ่ายกดดัน ดังนั้นถ้าเข้าบ้านไปเดี่ยวๆมีโอกาสตายสูงนั่นเอง ถ้า timing ไม่ได้อย่าทำนะเพราะจะตายฟรีนะฮะดังนั้นวิธีที่ safe กว่าเนี่ยให้เราสังเกตว่า carry ฝั่งเราที่อยู่เลนตรงกันข้ามเนี่ยเขาตีป้อมได้ไหมถ้า carry เรามีโอกาสตีป้อมได้เนี่ยเราถ่วงเวลาฝั่งนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการหลอกอีกฝ่ายหรือว่าขัดขวาง skill ไม่ให้ฮีโร่ตรงหน้าเราไปเติม fight ฝั่งตรงข้ามเอออะไรประมาณนี้ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าหากอีกฝ่ายเนี่ยเข้า fight กับ carry ฝั่งเรา สิ่งที่ offlane ต้องทำก็คือเข้าไปเติม fight ฮะเพราะโดยปกติเนี่ย offlane เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่สามารถเข้าไปเติม fight ได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้ว ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราต้องทำ creep wave ไปด้วยนะทุกคนไม่ใช่ creep wave ก็เคลียร์ไม่เสร็จแล้วไปเติมเพราะว่าถ้าหากทำอย่างนั้นเนี่ย offlane อีกฝ่ายเนี่ยสามารถเคลียร์ creep แล้วก็มาดันป้อมเราแทนเออแล้วมาถึงส่วนที่ สาม ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือส่วนที่ผู้เล่นทั้ง สี่ ที่เหลือจะต้องทำซึ่งอย่างที่บอกว่าแผน overall ของเราคือการดันป้อมใช่ไหมดังนั้นหน้าที่หลักของ support ก็คือการค้ำรวมถึงป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามาเคลียร์ creep หรือว่าเข้ามาโจมตี carry ฝั่งเรา ในส่วนของ mage เนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ใช้ skill เนี่ยโซนเพื่อรักษาระยะห่างนะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเข้ามาใกล้ creep หรือฮีโร่ได้ช้าที่สุด และในส่วนตำแหน่ง jungle เนี่ยเป็นฮีโร่ที่มักจะมี mobility สูงที่สุดอาจจะต้องแบบไปรับ wave เลนกลางอะไรอย่างนี้เนาะและสุดท้ายครับตำแหน่ง carry ครับหรือ marksman นั่นเองครับหน้าที่หลักของ carry ในแผนนี้ก็คืออย่าตายแล้วก็ยิงป้อมเท่านั้น ซึ่งวิธี สี่หนึ่ง เนี่ยอาจจะเหมาะกับช่วงเวลาที่ของตันแล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโซนไม่เก่งเคลียร์ creep wave ไม่เก่งอะไรเงี้ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ แต่ถ้าหากเราบุญบาปไปเจอฮีโร่ที่แบบเคลียร์ creep ระยะไกลได้ดีๆเนี่ยเราอาจจะต้องมี tricky กว่านั้นต้องมีชั้นเชิงกว่านั้นโดยการหลอกให้พวกนี้เนี่ยใช้ skill สำคัญให้หมดแล้วจึงทำตามแผนนะมันก็จะแบบยากขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะครับซึ่งวิธี สี่หนึ่ง นี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยครับทุกคนในทีมเนี่ยจะต้องเข้าใจแผนนะว่าเราต้องทำอะไรดังนั้นการใช้แผนนี้เนี่ยอาจจะต้อง call กันเนื่องจากถ้าหากใครบางคนไม่ได้ทำตามแผน หรือรีบเปิด fight เกินไปเนี่ยจะส่งผลให้ offlane ที่ทำ creep wave อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามา fight ไม่ทัน แล้วมันอาจจะเสียแผนได้นะ ต่อมานะครับวิธีจบบ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีที่ สอง นั่นก็คือการใช้ God Slayer อย่างที่บอกไปในตอนท้ายของวิธีแรกสี่หนึ่งก็คือ ถ้าหากเจอฮีโร่ที่แบบเคลียร์ creep wave เก่งๆ มี skill โซน creep ระยะไกลเนี่ย วิธีแรกอาจจะยาก ซึ่งมันสามารถแก้ได้โดยการเอา Objective ที่เรียกว่า God Slayer นั่นเองนะ เนื่องจาก God Slayer เนี่ยเป็น Objective Late Game ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการดันเลน นอกจากนั้นนะ God Slayer เนี่ยยังมี buff ที่สร้างความเสียหายให้กับ creep แล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ buff ฝั่งเราเนี่ยเสริมเกราะเวทแล้วก็กายภาพด้วยเออ fight เก่งขึ้นไปอีกนะฮะจากที่พูดมาทั้งหมดนี่แหละจะเห็นได้ว่า God Slayer เนี่ยเป็น Object ที่ในช่วง late ถ้าหากทีมไหนได้เนี่ยมีโอกาสแบบชนะได้เลยนะไม่ว่าจะแบบย้ำชัยชนะหรือพลิกกลับมาชนะก็ได้นะฮะและเนื่องด้วย God Slayer เนี่ยเป็น Object ที่สามารถพลิกเกมได้ใช่ไหมก็จะมีข้อควรระวังนะครับข้อแรกก็คือการโจมตี God Slayer เนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควร ดังนั้นเราต้องดูให้ดีว่าอีกฝ่ายเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะถ้าเราใช้เวลานานเกินไปแล้วอีกฝ่ายรู้เนี่ยเราอาจจะถูกชิง God Slayer หรืออาจจะโดนฆ่าได้เออและข้อที่ สอง แม้จะได้ God Slayer มาแล้ว แต่ถ้าหากเคลียร์ creep เลนกลางเร็วเกินไปจะทำให้ God Slayer ของเราเนี่ยเดินไปเร็วส่งผลให้อีกฝ่ายเนี่ยเคลียร์ได้ง่ายขึ้นเออมาทีนี้เรามาดูแผนกันดีกว่าว่าถ้าหากเราจะใช้ God Slayer เนี่ยจบบ้านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิ่งที่ควรจะทำมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะฮะทีมเราเนี่ยต้องมั่นใจนะว่าอีกฝ่ายเนี่ยมาแย่งไม่ได้ เช่นอีกฝ่ายเนี่ยอยู่ไกลเกินที่จะมาเติม ซึ่งการ ensure แบบนี้เนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีเช่นให้ support ไปเช็ค หรือว่าวิธีที่ชัวร์กว่านั้นก็คือ เราต้องพยายามทำ creep wave เลนตรงข้าม Dark Slayer ถ้าหากเราทำ creep wave ฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่งผลให้ศัตรูเนี่ยต้องเอาฮีโร่ไปเคลียร์ creep ไงเราก็จะเห็นว่าเอ้ย carry มันอยู่ฝั่งนู้นป่ามันอยู่ฝั่งนู้นเราเอา God เลยอะไรอย่างงี้นะฮะและนอกจากนั้นในระหว่างการเอา God Slayer เนี่ยก็จะต้องแบบมีฮีโร่เปิด vision ต้องมีตัวโซนนะยืนค้ำด้านนอกเพื่อศัตรูเนี่ยบุกมาเราจะได้เห็นนะว่าเขาอยู่ตรงไหน หรือถ้าหากเราไม่ได้ทำ creep wave แต่สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่พร้อม fight เลือด low จะต้องกลับไปรีอย่างเงี้ยแล้วก็เอา God เลยเออก็สะดวกมากขึ้นนะและสิ่งที่ควรทำข้อที่ สอง เมื่อเราได้ God Slayer แล้วนะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าหาก creep เลนกลางเราเนี่ยแบบอยู่ลึกเกินไปเนี่ยจะส่งผลให้ God Slayer เดินเร็วไปด้วยเพราะมันจะมา creep wave ถัดไปส่งผลทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมาเคลียร์ God Slayer ได้ง่าย ซึ่งการป้องกันทำอย่างนั้นก็คือ หลังจากที่เราได้ God Slayer แล้วเนี่ยทีมเนี่ยควรแยกไปดัน wave นะทั้งเลน carry และ off lane เนี่ยฮะทำ creep ไปวิ่งไปก่อนหลังจากนั้นพอ creep wave ของ God Slayer เกิดเนี่ยเราค่อยไปรวมกันตรงกลางจะทำให้ God Slayer ตัวนี้เนี่ยมี potential และสามารถแบบว่าดันได้ลึกมากขึ้นนั่นเองฮะถ้าหากใครได้ไปดูทัวร์นาเมนต์หรือทีมแข่งอ่ะจะเห็นได้ว่าก่อนที่เขาจะเอา God Slayer เนี่ยเขาจะรอ creep wave ก่อนเว้ยสัก creep หนึ่งให้ไปก่อนแล้วก็แบบเขาจะกะจังหวะเอาว่า ถ้าเขาตีตอนนี้เนี่ย God Slayer เนี่ยพร้อม creep wave ใหม่เนี่ยจะมาตอนไหนเลยแล้วก็พยายามจะดันเลนบนเลนล่างเนี่ยให้พร้อมกันเออแบบมีชั้นเชิงต้องใช้ประสบการณ์หน้านี้นะถ้าหากดันทั้งสามเลนเนี่ยถ้าแบบโดย common sense นะอีกฝ่ายก็ต้องมาเคลียร์กลางก่อนเพราะว่า God Slayer เนี่ยมีโอกาสดันเลนได้ลึกส่งผลให้บนล่างเนี่ยเหมือนเราซื้อประกันไปแล้วว่าเออเคลียร์กลางใช่ไหมบนแตกล่างแตกนะอะไรเงี้ยสรุปสั้นๆอีกทีนะพอได้ God แล้วเนี่ยไปทำ creep บนล่างพอทำ creep บนล่างเสร็จ God ถูกปล่อยลงมาที่เลนกลางเนี่ยเราก็ไปรวมที่เลนกลางเออประมาณนี้ และสุดท้ายนะการจบบ้านแบบ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สามนั่นก็คือจัดการศัตรูให้หมดแล้วจบบ้านโอ้ยข้อหนึ่งข้อสองปวดหัวอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากคิดมากเว้ยดังนั้นวิธีนี้เหมาะกับคุณแน่นอนนะฮะก็คือฆ่าอีกฝ่ายให้หมดแล้วจบบ้านเลยซึ่งวิธีนี้เนี่ยเข้าใจง่ายมาก kill ให้หมดศัตรูกันป้อมไม่ได้เราจบบ้านเลยแต่วิธีนี้ก็ต้องอาศัย skill play อาศัยประสบการณ์หรือว่าการช่วงชิงจังหวะมากเหมือนกันนะฮะซึ่งการที่จะจัดการศัตรูให้หมดใน fight เดียวเนี่ยถ้า ห้าห้า มาสู้กันแล้วแบบช่วงของตันใช่ไหมมันก็มีความเสี่ยงดังนั้นมันจะมีหลักการง่ายๆครับที่ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสแพ้เรามากขึ้นนั่นก็คือข้อหนึ่งพยายามหลอกให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill สำคัญหรือ skill ulti ก่อนเข้า fight ในช่วงที่เขาวืด skill เอาตัวรอดไม่ได้ช่วงนี้แหละเราก็บีบให้เขาเนี่ยสู้บีบ fight เลยนะฮะซึ่งฮีโร่ที่สามารถแบบว่าซื้อ skill หรือหลอก skill สำคัญฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยจริงๆมันก็ทำได้ทุกตัวนะแต่ว่าตัวที่อาจจะทำคล่องแคล่วหน่อยก็คือ Assassin Support แล้วก็ Offlane นะฮะ Mage Carry ไปซื้อ skill เราอาจจะตายเองต้องระวังเด้อหลักการข้อต่อมานะก็ต้องดู position หรือว่าตำแหน่งการยืนของฮีโร่โดยเฉพาะตัว damage หลักของฝ่ายตรงข้ามเช่น Carry Mage หรือ Assassin บางตัวนะครับโดยการดูเบื้องต้นเนี่ยเราจะดูว่า carry ที่เป็น damage หลักเนี่ยอยู่ตรงไหนเขาถอยได้ไหมหรือยืน safe ยืนลึกจน Assassin ฝ่ายเราเนี่ยเข้าไปล้วงไม่ได้หรือเปล่าซึ่งถ้าหากเราดูแล้วว่า position ของพวกตัวบางๆของอีกฝ่ายหรือ damage หลักอีกฝ่ายหลุดเนี่ยมีโอกาสที่ Assassin ของเราเนี่ยจะเข้าไปล้วงตัวนั้นอ่ะเออถ้าหาก fight เขาขาด damage หลักอย่างเงี้ยเราก็สู้ง่ายขึ้นเลยนะฮะซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยบางครั้งเราต้องใช้ skill play บางครั้งต้อง make play เองซึ่งมันก็เสี่ยงถ้าเราทำไม่สำเร็จเราอาจจะเป็นฝ่ายที่โดน kill เองก็ได้นะครับแล้วถ้าหากเราเข้าไปแล้วบางระจันทำได้ใช่ไหมศัตรูเนี่ยโดน kill หมดทั้งห้าตัวเราก็มีโอกาสตีป้อมแล้วก็ชนะได้แต่การเข้า fight ห้าห้า แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมทำ creep wave เพราะถ้าหากเราไม่ได้ทำ creep wave มาก่อนเนี่ยศัตรูตายไปห้าตัวจริงอาจจะไม่มี creep ไปตีป้อมก็ได้ดังนั้นการทำ creep wave หรือว่าการดูตำแหน่งของ creep wave ก่อนจะเข้า fight เนี่ยมีโอกาสทำให้เปอร์เซ็นต์การชนะของเราในเกมนั้นๆเนี่ยมากขึ้นเก็บ ace ทำ creep wave เอาไว้ชนะ fight ห้า creep เข้ามาตีบ้านบึ้มชนะเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าวิธีการจบบ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แนะนำกันในคลิปนี้ทั้งสามวิธีเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องทำ creep wave ซึ่งในแต่ละวิธีทั้งสามอันเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันเหมือนวิธีแรก สี่ หนึ่ง เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่เข้าใจยากสุดต้องอาศัยการ call แต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่ได้ผลดีวิธีที่สองเนี่ยข้อดีก็คือมันจะลดความยุ่งยากของวิธีแรกแล้วก็ผลเนี่ยก็คือได้ดีเหมือนกันแต่ข้อเสียของมันคือเราต้องเสี่ยงกับการเก็บ God Slayer ให้ได้ถ้าพลาดโดนแย่ง God เนี่ยมีโอกาสโดนสวนหรือว่าพลิกกลับมาแพ้เหมือนกันนะครับและวิธีที่สามแบบเถื่อนจัดมันจัดเข้าใจง่ายสุดๆแต่ว่าต้องอาศัยจังหวะแล้วก็ skill play ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูทั้งสามวิธีใครใคร่วิธีไหนเนี่ยทำวิธีนั้นนะฮะแต่จริงๆเนี่ยในหนึ่งเกมเราสามารถทำได้หลายครั้งทำได้หลายวิธีก็ได้เพราะว่าถ้าทำวิธีนี้ไม่สำเร็จเปลี่ยนวิธีที่สองเปลี่ยนวิธีที่สามอะไรแบบนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะสนุกและก็ได้ความรู้กันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ